ตีแล้วก็ค่อยใส่เหตุผล จะบอกว่าสมองเป็นอวัยวะที่อัจฉริยะนะ แต่มันไม่สามารถทำงานพร้อมกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ทุกตำแหน่ง โทรศัพท์กับแฟนอยู่ คุณสามารถติวข้อสอบไปด้วยได้ไหม อย่างเดียวเลยที่นิกกี้กำลังจะยกตัวอย่างคือแกนกลางคือ ถ้าคุณกำลังมีอารมณ์อยู่ อารมณ์กำลังโกรธ ถ้ามีคนมาถามว่า มึงมึงสองคูณ square root ห้ายกกำลังสิบได้เท่าไหร่อ่ะ สมองคิดวิเคราะห์ทำงานไหมอ่ะตอนนั้นอ่ะ การคิดวิเคราะห์มันอีกส่วนหนึ่ง คุณไปตีเขา ตีเขาเสร็จปุ๊บ สมองอารมณ์ทำงานกำลังเคร่งเครียดกำลังร้องไห้แล้วแม่ไม่โอด้วย ความคิดเก่าๆที่บอกว่า ถ้าลูกร้องไม่ต้องโอ คุณยิ่งทำให้สมองอารมณ์ของเขาน้อยใจ อารมณ์เด้งขึ้นมาไหม เห็นไหมคุณกำลังกระตุ้นอะไรอยู่ และอีกฝั่งหนึ่งทำงานไหมเนี่ย คุณตีเพราะหนูดื้อไง ที่คุณใส่เหตุผลลงไป สมองอารมณ์กำลังทำงานคิดว่าเขาจะฟังคุณได้ร้อยไหม ซ้ายแล้วทะลุหูขวาออกไปเลยไง นี่คือสมองเป็นแบบนี้ มันทำงาน ถ้าคุณไปกระตุ้นส่วนนี้ มันไม่ได้ action ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ทั้งสองฝั่ง จังหวะที่คุณบัฟด้วยอารมณ์ เอาอารมณ์แม่ไปใส่แทนอารมณ์ลูก อารมณ์ลูกก็ตื้อขึ้นมาด้วยอารมณ์ อารมณ์อยู่นั่นแหละ เพราะสมองมี neuron สมองมีสายแอ็กซอน แอ็กซอนคืออะไร สมองมันเป็นอย่างนี้ เซลล์ เซลล์สมองนะคะ มันก็จะเป็นยื่นออกไปเป็นขาขา แล้วก็ไปจับอีกเซลล์หนึ่งแบบนี้ จับกันเต็มเลย แล้วก็แบบแยกแยกแยกออกไป ส่งสัญญาณไฟฟ้า จืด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 ส่งกันไป จังหวะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณทำบ่อยๆ สายแอ็กซอนเนี่ยมันจะเกิดการสร้างไมอีลิน มันคือตัวปลอกหุ้ม นี่คือ e e แอ็กซอนที่ว่านั้น เมื่อไหร่ที่มันเกิดการทำงานจนเกิดความคุ้นชินแล้วเกิดการทำซ้ำๆบ่อยๆ ทำซ้ำๆของอะไร ของการโจมตี ของการดุว่า ของการตี ของการทำให้ลูกแพ้ตลอดเวลา สมองไม่ชอบแพ้อยู่แล้ว เพราะสมองชอบความสุข สมองไม่ชอบความเครียด สมองไม่ชอบรู้สึกว่าไม่มีคุณค่า นี่คือจิตวิทยาแบบขั้นพื้นฐานมากๆ แม่ด่าซ้ำๆ แม่โจมตีเขาซ้ำๆ แม่ตัดสินเขาซ้ำๆ จะเกิดการหุ้ม เขาจะคุ้นชินกับการใช้อารมณ์ทำอะไรซ้ำๆซ้ำๆ สมองจะเกิดการคุ้นชิน เหมือนคล้ายๆ ถ้าเรามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต เราก็จะคุ้นชินกับเขา แล้วพอเขาหายไปเราก็จะเริ่มสับสนในตัวเองว่า กูรักเขาเหรอวะ ใช่เหรอมั้ง เพราะว่าพอไม่มีเขากูรู้สึกว่าเหมือนอยู่ไม่ได้ รู้สึกแบบมันวังเวง มันอะไรพวกนั้นอ่ะ เรากำลังโดนสมองหลอก เวลาที่เราใช้อารมณ์กับลูก อีไมลินเนี่ยมันจะเกิดการหุ้ม หุ้มสายไฟให้มันแข็งแรงมากขึ้น ดังนั้นถ้าเขาใช้อารมณ์บ่อยๆ ถูกกระตุ้นบ่อยๆ มันก็จะระเบิดได้ง่ายขึ้น สมองมันจะหลั่งอะดรีนาลีนออกมา เพื่อให้หัวใจเต้นเร็ว เพื่อให้หัวใจสูบฉีดเลือดไปเลี้ยง เพื่อให้ไปต่อสู้หรือไปด่าเขาหรือไปต่อยเขาอะไรสักอย่างหนึ่ง ลูกเราจึงเป็นคนก้าวร้าวไง ก็เพราะว่าใช้อารมณ์ไง แล้วทีนี้คุณพ่อคุณแม่ทำอะไรได้บ้างระหว่างที่สมองฝั่งนี้ยังไม่ได้ถูกพัฒนาเท่าไหร่ คุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นยังไงคะ ส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนไอเนี่ยนาฬิกาเนี้ยของสโนนะ เมื่อกี้สโนมันเล่นอยู่ สโนประมาณสองขวบนิดๆ เราเล่นเพื่ออะไรกันไอ้พวกเนี้ย คิดไง วิเคราะห์ไง เราเล่นใช่ไหม แต่จังหวะที่เขากำลังใช้อารมณ์เก่งๆ ทำไมคุณไม่ใช้ฝั่งนี้ด้วยล่ะ จังหวะนั้นคุณใช้แต่อารมณ์อารมณ์อารมณ์บัฟลูก มันก็จะทำทำงานฝั่งนี้อย่างเดียวเลย คุณพ่อคุณแม่ต้องปล่อยและรอให้เขาเสียใจด้วย นิกกี้อธิบายคำว่าปล่อย ไม่ใช่ปล่อยให้เขานั่งร้อง ไม่ใช่เวอร์ชันนั้นเลย พอตกลงกันแล้ว เขาต้องเสียใจไหม กำลังดูอยู่แต่แม่บอกว่าให้ไปอาบน้ำแล้ว แล้วคุณไม่ปล่อยให้เขาร้องไห้หน่อยเลยเหรอ ปล่อยในที่นี้คือโอนะ ต้องโอ เพราะถ้าคุณไม่โอ สมองอารมณ์ของเขาจะดีด ความน้อยใจ ความเสียใจตามมาอีก สมองอารมณ์ก็จะตีความต่างๆนานาเลยแม่ไม่รักนู่นนี่นั่น แล้วก็ดีดอารมณ์ขึ้นอีก เขาก็จะเป็นคนเจ้าอารมณ์ แต่ถ้าจังหวะนั้นเราตกลงกันแล้วก็จริง แต่เราเข้าใจว่าเด็กสมองฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนี้มันดีดก่อนอยู่แล้ว มันก็อยากดูต่ออยากดูต่อไง จังหวะนั้นสามขวบคุณไปโกรธคนสามขวบเนี่ยนะ คุณไปบอกว่าแม่พูดด้วยเหตุผลแล้วนะ เขายังไม่มีเหตุและผลเลย สมองตัวนี้ยังไม่ได้ทำงานดีเลย มันพัฒนาอยู่ ดังนั้น จังหวะนั้นยิ่งโอยิ่งโมโหค่ะ ทำอย่างไรดีคะ คุณโอแบบไหน ถ้าคุณโอ มันคือความเข้าใจไม่ได้ตามใจนะ แต่เขาโมโหโมโหโวยวายตีคุณก็ถูกแล้ว เพราะคุณไปขัดอารมณ์ของเขา อารมณ์ของเขาคืออยากดู ของคุณบอกว่าให้ปิด ไม่ต้องดูแล้ว ความรู้สึกของคุณอันนี้ ความรู้สึกของเขาอันนี้ วงกลมนี้เรียกว่าวงกลมความรู้สึก ลูกต้องมีวงกลมของเขาอีกหนึ่งอัน คุณบอกว่าคุณจะให้เขาปิด คุณพูดจากความรู้สึกของคุณ ดังนั้นไม่ใช่ความตอบของลูกต่อให้ลูกบอกว่าตกลงกันแล้วก็จริง แต่วันนั้นที่เขากำลังดูอยู่เขาไม่ได้สนใจที่ตกลงกันไว้หรอก ดังนั้นเขากำลังรู้สึกอะไร คุณต้องสนใจความรู้สึกเขาจังหวะนั้นที่เสียใจอยากดูต่อ โอโอนะ โอโอนะ ยิ่งคุณโอเร็วเท่าไหร่ สมองตัวนี้อารมณ์ที่กำลังน้อยใจเสียใจโมโหแม่ตีแม่หรืออะไร คุณโอเขา มันจะคามดาวลงได้เร็วมากคุณกำลังเสียใจบางอย่าง คุณโมโหตัวเองโมโหหาอะไรไม่รู้ แต่เดี๋ยวอารมณ์โมโหมันจะค่อยๆลดลงใช่ไหม ถูกปะล่ะ แต่เด็กมันไม่ใช่อย่างนั้นดิ เด็กมันช้ากว่าเรา เพราะเขากำลังอยู่กับอารมณ์อยากดูอยากดูอยากดูอยู่อ่ะ คุณไปแย้งกับความรู้สึกเขาใช่ เรากำลังจะปิดไง แต่ไม่ใช่ว่าให้ตามใจใช่ไหมล่ะดังนั้นเท่ากับว่าคุณไปแย้งคุณไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเขาปุ๊บคุณเอาตัวเองเป็นที่ตั้งจังหวะนั้นเขาต้องโกรธคุณเป็นเรื่องปกติที่นิกกี้กำลังจะสอนก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เขาร้องไห้แล้วเขาเสียใจรู้สึกอะไรคุณพูดมันออกมาจังหวะนั้นสมองทำงานสองด้านพร้อมกันจังหวะนั้นเขามีอารมณ์เสียใจร้องไห้อยู่โมโหตีแม่นู่นนี่นั่นโมโหมากเลยโมโหเลยจังหวะนี้คุณพูดออกไป คุณพูดแล้วเขาได้อะไรภาษาที่เขากำลังได้รับฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่ใช่ประเด็นค่ะพูดไปเลยเพราะว่าอะไรเด็กเล็กเวลาเขาฟังเสียงแม่ได้ยินเสียงแม่จำได้เขาก็รู้แล้วว่าแม่มาอวัจนะภาษาเขารู้ได้ภาษาน้ำเสียงเขารับรู้ได้หมดดังนั้นมันเหมือนคล้ายๆว่าเรากำลังพูดเพื่อให้สมองเขากระตุกกระตุกกระตุกอยู่ตลอดเวลาทำงานไหมจังหวะนี้สมองฝั่งนี้ทำงานไหม ทำงานไงถ้าเกิดคุณปล่อยให้เขาร้องไห้งอแงโกรธอยู่อย่างนั้นจังหวะนี้ถ้าคุณใช้อารมณ์กับเขาต่อตีแม่ทำไมแม่เจ็บพัวเข้าไปหนึ่งทีหรือว่าเออเมินเขาไปเลยเพราะว่างอนแม่งอนจังหวะนี้เขาก็จะน้อยใจแล้วก็เดินตามคุณต้อยๆแบบเหมือนคล้ายๆเป็นลูกหมาเดินตามอ่ะเขาก็จะมีการคิดอะไรของเขาไม่รู้คิดน้อยใจอะไรของเขาไม่รู้แต่ถ้าจังหวะนั้นคุณซอฟด้วยความจริงตรงที่ว่าแม่เข้าใจนะ แม่เข้าใจปล่อยให้เขาร้องในขณะที่คำว่าปล่อยให้เขาร้องของนิกกี้ในเชิงลึกที่ทุกคนต้องเข้าใจในเชิงลึกของนิกกี้คือคุณอย่าเพิ่งไปเบรกอารมณ์โดยการบอกว่าไม่ต้องร้องหรือแม่ให้ร้องสิบนาทีนะ แล้วพอนะลูกเคสที่นิกกี้เจอมามีหลายเคสบอกว่าไปฟังหมอเด็กมาเขาบอกว่าให้เวลาลูกร้องไห้สิบนาทีมึงบ้าปะ ถ้าเราพ่อตายร้องไห้อยู่เพื่อนบอกมึงกูให้เวลามึงร้องสองวันพอนะ เราทำได้ไหมนึกออกปะถ้าเรายังเสียใจอยู่เราจะอยู่ในสโคปที่ว่าร้องสองวันตามที่คุณบอกได้หรอฉันต้องเลิกจากความสนุกแล้วฉันอยากจะเสียใจอ่ะถ้าคุณเป็นแม่แบบนั้น หนักแล้วนะ